มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของนางเอกหน้าหวาน กิริยามารยาทเรียบร้อย ตามแบบฉบับหญิงไทย อย่างแอฟทักษอร ไม่เคยหมดศรัทธากับความรัก แม้เคยตัดสินใจผิดพลาด ละครเรื่องสงครามสมรสที่เธอแสดงนำนั้น ก็คว้าเรตติ้งอันดับ 1ของประเทศปังมากจริงๆ เรียกว่าตอนนี้นางเอกหน้าหวานอย่างแอฟทักษอรกำลังฮอตมากๆเลยทีเดียว เพราะละครเรื่องสงครามสมรสที่เธอแสดงนำนั้นกำลังเป็นกระแสแฟนละครติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง เป็นละครน้ำดีที่ทางช่องวันนำเสนอตีแผ่ปัญหาครอบครัว ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย วิธีเลี้ยงดูลูก ส่วนเรตติ้งนั้นแน่นอนว่าอันดับ 1ช่วงเวลา prime time ของสถานีโทรทัศน์ทั่วประเทศ และยังคงครองแชมป์ละครหลังข่าวอันดับ 1โดยผู้ชมทางทีวีรวม 10 ล้านคน และบนทุกช่องทางออนไลน์ รวมแล้ว 220 ล้านวิว ทุบเรตติ้งละครช่องคู่แข่งกระเจิงไปเลย ครั้งนี้แอฟทักษอรยอมเล่นละครผัวเมียครั้งแรก หลายคนสงสัยว่านางเอกลุคเรียบร้อยอย่างเธอมาเล่นละครแนวนี้ได้อย่างไร เมื่อได้อ่านบทปุ๊บตกลงรับทันที เพราะอยากถ่ายทอดแนวความคิดเรื่องสถาบันครอบครัว และความเป็นผู้หญิงที่ไม่ขัดกับทัศนคติ และสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นมาตลอด ในฉากที่คนอินมากและกลายเป็นไวรัลก็คือบทที่แม่คุยกับลูกเรื่องฟ้องหย่าพ่อ เธอแสดงออกมาได้ทัดใจแฟนละคร ซึ่งแอฟกล่าวว่าแอฟเห็นบท แอฟรู้สึกว่ามันตรงกับที่เราคิดที่เราเคยทำ เป็นสิ่งที่แอฟยึดมั่นมาตลอดว่า เรื่องความขัดแย้งระหว่างผู้ใหญ่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรหรือใครทั้งนั้น แต่มันไม่เกี่ยวกับลูก ฉะนั้นเราต้องทำให้ลูกมั่นใจว่าเขาจะยังได้รับความรักความหวังดีจากครอบครัวตลอด พูดตรงๆก็คือจากคุณพ่อ เขาต้องมั่นใจตรงนี้ ถึงแม้ว่าในชีวิตเขาจะต้องใช้เวลากับเราเพียงคนเดียว แต่อย่างน้อยเขาต้องอุ่นใจว่าเขายังได้รับความรักความมั่นคงจากพ่อด้วยเหมือนกันทั้งนี้ละครยังได้เปลี่ยนจากการต่อสู้แบบเดิมในยุคก่อน มาเป็นการต่อสู้กันด้วยกฎหมายที่ชั้นศาลไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ ฟ้องชู้ และในคดีครอบครัวทุกรูปแบบ ทุกข้อกฎหมายที่เกิดขึ้นจากในละคร แฟนละครหลายคนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าได้รับประโยชน์จากตรงนี้เอาไปใช้ในชีวิตจริง กับคดีฟ้องชู้คดีฟ้องหย่าเรียกว่าแอฟทักษอรประสบความสำเร็จจากละครเรื่องนี้ เป็นที่ยอมรับว่าเธอสามารถแสดงละครได้หลายบทบาท โดยเธอเคยเผยถึงเรื่องการแสดงว่าถ้ามีโอกาสถึงอายุ 50-60 ปี แอฟก็ยังอยากเป็นนักแสดง ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย ถ้าจะยกตัวอย่างวงการบันเทิงของประเทศเกาหลีใต้ ถึงเขาอายุ 40-70 ปี ก็ยังได้รับรางวัลระดับโลกกันมา ถ้าเราอายุไปถึงจุดนั้นแล้ว ยังได้ทำงานที่เรารัก ยังได้รับบทบาทดีๆ ก็คงจะมีความสุขมากๆ มาถึงตอนนี้ไม่ได้คาดหวังเรื่องรางวัลแล้ว แค่อยากทำสิ่งที่ชอบในทุกวัน วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของแอฟทักษอร จะสวยงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้แอฟทักษอรได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมเผยภาพบ้านหรู การตกแต่งสวยงามมาก แต่ละมุมนั้นออกแบบมาได้เหมาะสมกับเจ้าของบ้าน มีความเรียบหรู พร้อมกับแคปชั่นว่า อยากขอบคุณตัวเองทุกวันที่ได้เลือกอยู่บ้านที่นี่ งานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม ต่างก็ชมเป็นเสียงเดียวกันว่า สวยทั้งคนและบ้าน เช่น สวยทุกอย่างเลยค่ะ กรี๊ดบ้านสวยจัง ดีงามทั้งพี่และทั้งบ้านเลยครับ สวยสง่าหรูหรามากค่ะพี่แอฟ แฟนใครนะ สวยสดใสน่ารัก สวย luxury ทั้งพี่แอฟทั้งบ้านเลยค่ะ สวยมากค่ะ บ้านสวยมาก พี่แอฟก็สวยสุดๆเลยค่ะ คนสวยบ้านสวย มีหน้าโดนจีบทุกวันแม่ ส่วนบ้านหลังนี้เป็นบ้านสุดหรูในย่านวิภาวดีรังสิต เคยเปิดให้ทางรายการตีท้ายครัวไปชมมาแล้ว เมื่อครั้งยังรักกับคุณสงกรานต์ ราคาหลัก10 ล้าน บนเนื้อที่กว้างขวางประมาณ1ไร่ เฉพาะที่ดินก็ไม่ต่ำกว่า 18 ล้านแล้ว เมื่อรวมมูลค่าบ้านก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 30 ล้าน รอบๆบ้านร่มรื่นมีต้นไม้มากมาย ซึ่งว่ากันว่าคุณพ่อของเธอเป็นคนออกแบบให้ด้วย ภายในบ้านตกแต่งสวยงามมาก มีความเป็นผู้ดีสุดๆ ซึ่งเหมาะกับเธอมากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องความรักต้องบอกเลยว่าตอนนี้หัวใจของเธอกลายเป็นสีชมพูหวานแหวว มักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้แฟนๆได้จิกหมอนกัน กับนักแสดงหนุ่มหล่อรุ่นน้อง นนกุลชานนท์ ล่าสุด แอฟทักษอรทำแฟนๆฟินกันอีกรอบ เมื่อนนกุลมาร่วมปาร์ตี้วันเกิดคุณแม่วัชสาแอนเดอร์สัน โดยแอฟได้ลงภาพสุดอบอุ่นเอาไว้ด้วย และหลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกโพสต์ไป มีแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างล้นหลาม เรียกว่าความสัมพันธ์ชัดเจนมากในตำแหน่งของว่าที่ลูกเขยของคุณแม่ ก่อนหน้านี้แอฟเคยเผยถึงมุมมองเกี่ยวกับความรักว่าเราอาจจะเคยทำผิดพลาดหรือตัดสินใจผิดพลาดที่สุดแล้วความรักไม่ได้อยู่คงทนมาจนถึงปัจจุบัน ประสบการณ์เหล่านั้นกลับไม่ได้ทำให้ก้อนที่เรียกว่าความรักของแอฟหน้าตาน่ารักน้อยลงเลย สมมุติว่าเมื่อก่อนก้อนความรักของแอฟเป็นรูปยิ้ม ตอนนี้มันก็ยังเป็นแบบนั้น ทั้งๆที่แอฟก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาเราคิดว่ามันไม่ใช่จุดจบ แอฟไม่เคยหมดศรัทธากับความรัก แค่จังหวะไหนมันจะใช่มันก็ใช่ ถ้าใช่มันจะรู้สึกเอง ไม่ว่าในชีวิตเราจะเจอเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ความสุขและความมั่นใจในการเป็นตัวเรา สิ่งนั้นทำให้เราชนะทุกอย่าง ซึ่งหมายถึงเรารักและเราภูมิใจในตัวเอง ไปกับทุกอย่างที่เคยผ่านมา ภูมิใจกับรอยแผลที่แม้จะเป็นแผลเป็น แต่มันก็คือรอยแผลเป็นที่เรารัก อยากให้ทุกคนรักและภูมิใจไปกับมัน และมันจะทำให้เราเข้มแข็งจากข้างในจริงๆ เรียกว่าเป็นนางเอกที่ฝีมือการแสดงยอดเยี่ยม การตกแต่งบ้านก็เรียบหรูเหมาะกับเจ้าของบ้าน ส่วนเรื่องความรัก เธอไม่เคยหมดศรัทธา แม้เคยตัดสินใจผิดพลาด เธอกลับภูมิใจในรอยแผลเป็นนั้น แอดมินมองว่าภายนอกเธอดูเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวาน ส่วนภายในนั้นเข้มแข็งแข็งแกร่งมาก ซึ่งน่าชื่นชมสุดๆ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ